ค่ะ กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะสำหรับสาวสู้ชีวิตคนนี้ต้องบอกได้เลยว่าสู้ชีวิตจริงๆ เพราะจาก คนล้างจาน สาวโรงงาน ขายของที่ตลาดนัด ธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ยังรวยไม่พอค่ะ ยังจะรวยไปด้วยกันกับ Joy and Coin อีกต่างหาก
ค่ะ
อ่าอย่างนี้เรามาพูดคุยกันต่อค่ะ ในประเด็นที่จะถามว่าข้อแตกต่างสำหรับการทำธุรกิจกับ Joy and Coin หรืออาจจะทำธุรกิจขายตรงหรือขายประกันอะไรกับที่อื่นมา มันมีข้อแตกต่างไงบ้างอะคะพี่อ้อน
อืม พี่ก็เคยทำมานะบริษัทหนึ่ง
ใช่ แอบรู้มาเลยถามเนี่ย
แอบมา <chuckles>
<chuckles> อยากรู้
ก็คือข้อแตกต่างก็คือบริษัท Joy and Coin ของเราเนี่ยค่ะ สมัครสมาชิกครั้งเดียวตลอดชีวิตไม่ต้องต่ออายุนะคะ
อืม
ตรงนี้ไม่ต้องรักษายอดใดๆ
ค่ะ
แต่ว่าบริษัทอื่นเนี่ย คุณต้องสมัครแล้วก็ต่ออายุทุกปี แล้วก็ต้องซื้อสินค้าทุกเดือนทุกเดือนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ที่ทำให้คนไม่สำเร็จก็เพราะตรงเนี้ยค่ะ
อืม
ต้องรักษายอดทุกเดือนทุกเดือน บางทีเราอาจจะรักษาได้ แต่ downline ข้างล่างไม่สามารถทำได้
ค่ะ
แต่ Joy and Coin ข้อดีก็คือซื้อครั้งเดียวตลอดชีวิตเลยค่ะ ไม่ต้องมาต่ออายุ ไม่ต้องมาซื้อซ้ำซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือก็ครั้งเดียวสามารถตอบโจทย์ได้ถึงลูกถึงหลาน
อืม ยังไงคะถึงลูกถึงหลานคะ
เป็น ก็คือเป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานเราได้นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้สมมุติวันหนึ่งเราอาจจะ ขี้เกียจหายใจเนาะอืมลืมหายใจอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
อืมขี้เกียจหายใจอา
ลูกเราจะมารับแทนทุกอย่างเลยค่ะ เรามีรายได้เท่าไหร่ เราขึ้นตำแหน่งไหน Manager Director President ลูกเราเป็นแทนค่ะ ตรงเนี้ย
อืม ก็คือสามารถมอบตำแหน่งที่เราทำมาตั้งนาน
อ่า
มอบให้ลูกไปเลย มอบให้ลูกให้หลานไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วอีกอย่างธุรกิจอื่นๆ เหมือนกับว่าธุรกิจงานประจำอะไรพวกนี้เราไม่สามารถเป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานเราได้
ค่ะ อ่า มาถามคำถามต่อไปกันเลยดีกว่า อันนี้ก็อยากรู้พอสมควรนะคะพี่อ้อนว่าข้อแตกต่างระหว่างธุรกิจ Joy and Coin กับที่อื่นที่พี่อ้อนอ่ะอาจจะเคยทำประกันหรือว่าเคยทำธุรกิจขายตรงแบบอื่นๆเนี่ยมันต่างจาก Joy and Coin ยังไงคะ
ก็คือข้อดีข้อของบริษัทอื่นนะคะ ของบริษัทอื่นก็คือต้องรักษายอด แล้วก็ต้องต่ออายุสมาชิกทุกปีนะคะ แต่ของบริษัท Joy and Coin ข้อดีก็คือว่าสมัครครั้งเดียวตลอดไปไม่ต้องต่ออายุสมาชิกไม่ต้องรักษายอดใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
สามารถเป็นมรดกตกทอดให้กับทายาทได้เลยนะคะ ตรงนี้
อืม ยังไงเอ่ย
สมมติเรามีรายได้เดือนเท่าไหร่ เราขึ้นตำแหน่งอะไร Manager Director President ลูกเรามารับแทนได้ ทายาทมารับแทนได้ตรงนี้ค่ะ ข้อดี
อืม ก็คือสิ่งที่สามารถทำได้ก็คือที่เราทำมาตั้งนานเนี่ยเป็นปีเป็นหลายสิบปีเนี่ยเราสามารถโยกให้ลูกหลานของเราได้เลย
ค่ะ ค่ะ
เป็นตำแหน่งที่สูงให้ได้เลย
ใช่ ใช่
ง่ายๆเลย
นี่คือเป็นธุรกิจที่มั่นคง แต่ธุรกิจที่พี่ทำอาชีพทุกวันนี้ก็คือเป็นร้านอาหารใช่ไหมคะไม่สามารถเป็นมรดกตกทอดให้ลูกได้
ค่ะ อืม
วันไหนเราหยุดวันไหนเรา ลืมหายใจขี้เกียจหายใจนี่ก็คือจบตรงนั้นเลยนะคะ
อืม
แต่ Joy and Coin เนี่ยลูกไม่ต้องมีหน้าที่ไม่ต้องไม่ต้องมาทำอะไรใหม่ ไม่ต้องมาสมัครใหม่ ไม่ต้องมาหา downline ใหม่ แต่สามารถรับตรงนั้นแทนเราได้เลย หน้าที่ก็คือกด เอ ที เอ็ม เป็นอย่างเดียวเท่านั้น
อ๋อ ง่ายๆมากเลย
ง่ายที่สุด
บางบริษัทนี่บอกเลยว่าทำไม่ได้นะแบบเนี้ย
ไม่ได้
คือคุณต้องสมัครใหม่ชื่อใหม่หาลูกทีม downline ใหม่ทุกอย่าง
ใช่ ต้องรักษายอดทุกเดือนลูกเราอายุสิบขวบจะมารักษายอดได้ยังไง
อา
จะมาดูแลองค์กรได้ไงใช่ไหมคะแต่
<chuckles> ใช
Joy and Coin เนี่ยก็คือรับแล้วรับเลย
่
เป็นมรดกชั่วลูกชั่วหลานจริง
แค่พูดแค่นี้ก็คือแค่จุดเนี้ย จุดข้อแตกต่างระหว่างจุดเนี้ย
ๆค่ะ
คุณผู้ชมมันก็น่าทำเป็นไหนๆแล้วอะเนาะ เฮ้ย คุณผู้ชมถ้าใครอยากจะทำเนี่ย อยากจะบอก บอกเบอร์ บอกเบอร์ด้วย บอกเบอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะให้เบอร์ของพี่อ้อนขึ้นที่หน้าจอนี้ค่ะ ประวัติของคนนี้นี่น่าสนใจมากๆเลย ที่ทำมาสามปีได้รถคันหนึ่ง ออกเอง ยังเลี้ยงลูกหลานได้อีกนะคะ แล้วเสียงตอบรับจากรอบข้างนะคะ ครอบครัวเป็นยังไงบ้างคะ
อืม แรกๆนี่ก็แอนตี้กันนะ ไม่เห็นด้วยสักอย่าง
อืม
คิดว่าเราทำไม่ได้หรอก มีร้านอาหารแล้วทำไมต้องไปทำธุรกิจขายตรง มันเป็นอาชีพที่ไม่มั่นคง บางคนจะมองแบบเนี้ย
อืม ค่ะ
แต่เรามาสัมผัส เรามาศึกษาเรียนรู้แล้วธุรกิจขายตรงกับ เจ เอ็น ซี นี่มั่นคงที่สุดแล้ว ใครจะพูดอะไรก็แล้วแต่เราไม่ฟัง เพราะเรารู้ว่าดียังไง เพราะเราเป็นผู้ศึกษาเรียนรู้ เรา เราเป็นผู้เข้ามาสัมผัสใช่ไหมคะ เราก็เลยมั่นใจตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็เชื่อมั่นว่าท่านดอกเตอร์สมชายหัจรีระหาจะสามารถสร้างอนาคตให้กับคนทั่วโลกได้ตรงเนี้ย
อ๋อ มันต้องมองถึงอนาคตเลยนะคุณผู้ชมสมัยนี้เนี่ยมองแค่แบบจับจ่ายใช้สอยไปวันๆมีกินมีใช้พอใช้แค่นั้นน่ะพอแล้วมันไม่ได้แล้วเนาะสมัยเนี้ยเราต้องคิดถึงอนาคตเลี้ยงตัวเองอีกไหนจะลูกหลานของเราอีกไหนจะพ่อแม่ที่แก่เจ็บเฒ่าอะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมเนาะอยากจะให้นึกถึงปัญหาเหล่านี้แล้วก็แก้ไขปัญหาให้มันตรงจุดแล้วกัน
ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
และอยากจะรู้ถึงปัญหาของพี่พี่อ้ออาจจะเจอปัญหาเยอะแยะมากมายแหละนั้นเชื่อว่าอย่างนั้นเนาะแต่มันจะมีจุดหนึ่งที่ท้อมากๆแหละแล้วเราบอกยังไงอะบอกตัวเองยังไงอะว่าแบบห้ามท้อนะต้องเดินต่อนะเรามีนู่นนี่ให้ดูแลนะอย่างเงี้ย
อืมก็คือ
เราพูดยังไงกับตัวเองคะ
อาชีพทุกอาชีพงานทุกงานมันก็มีปัญหาใช่ไหมคะแต่เราจะท้อไหมไม่ท้อ
ค่ะ
ท้อแต่ไม่ถอยอะไรประมาณเนี้ยแล้วกัน
อืม
คือบอกตัวเองว่าถ้าเราท้อแล้วแล้วครอบครัวข้างข้างหลังเราจะอยู่ยังไง
ค่ะ ค่ะ
เพราะเราต้องพี่เป็นลูกคนโตพี่ต้องดูแลครอบครัวทุกอย่างใช่ไหมคะ พ่อพ่อแม่น้องอะไรอย่างเงี้ยเราต้องดูแลเขาถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปเขาจะอยู่ยังไงอะไรประมาณเราคิดถึงจุดนี้เราก็ถึงยืนหยัดได้อยู่ว่าทุกวันเนี้ยเราต้องเข้มแข็งแล้วก็ต้องมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำมั่นใจว่าจะพาครอบครัวไปสู่
พ่อแม่อืม ค่ะ
อนาคตข้างหน้าได้ อะไรประมาณเนี้ยใช่
ใช่สู่อนาคตที่ดี ไม่อยากให้ลูกหลานหรือพ่อแม่ คนที่เรารักแบบลำบากอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีๆ
ใช่
ก่อนจะท้อแท้อะไร เพราะเชื่อว่ามีดาวไลน์หลายคนเนาะที่บางคนอาจจะสมัครสมาชิกแล้ว แต่ว่าลืมหรือขี้เกียจทำ หรือชวนใครแล้วไม่มีใครมาตอบรับที่ดี ไม่มี feedback ที่ดี
ค่ะ
ก็ไม่ทำและก็ท้อใจ
ค่ะ
อย่างนี้เราก็ต้องมาดูปัญหามาศึกษาให้ดีๆ ให้ตรงจุดค่ะคุณผู้ชม เราไม่อยากให้คุณแบบไปท้อกับสิ่งที่มันยังไม่ได้หนักจริงๆอ่ะ ยังมีหลายปัญหานะที่ทุกคนไม่สามารถแก้ไขได้ แต่ว่ามีวันหนึ่งที่เขาคิดได้ว่าเขาต้องแก้ เขาก็ทำได้จริงๆนะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จจน จนมาถึงทุกวันนี้มีตัวอย่างดีๆหลาย หลายตัวอย่างเลยค่ะ ที่เขา ที่เราเนี่ยนำมายกมาพูดคุยในรายการเจาะลึกความสำเร็จแบบนี้เนี่ย เราเชื่อว่าคุณผู้ชมใครหลายๆคนเนี่ยต้องอยากได้คำคมหรือแง่คิดคติต่างๆประจำตัวของพี่อ้อนเนี่ย บอกท่านผู้ชมหน่อยอะ
ของพี่ใช่ไหม ก็คือ จงอย่ากลัวที่จะก้าวไปข้างหน้า จงกลัวที่จะหยุดอยู่กับที่ดีกว่าค่ะ และไม่มีสิ่งไหนที่มนุษย์ทำไม่ได้ นอกจากไม่ได้ทำเท่านั้นเองค่ะ ความสำเร็จขึ้นอยู่ที่ตัวเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวใครคนไหนค่ะ
อืม อ่ะ
ขอแค่ว่าเรามีใจสู้จริงหรือเปล่า
ค่ะ
เราตัดสินใจสำเร็จกับมันจริงหรือเปล่า ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าตัดสินใจสำเร็จเราก็ต้องเข้าศึกษาเรียนรู้แล้วก็มุ่งมั่นทำอึดอดทนสำเร็จแน่นอนกับ Joy and Coin ไม่ยากค่ะ
ค่ะ แล้วมีหลายคนสงสัยค่ะพี่อ้อนว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีลูกล่ะ เรายกมรดกกับ Joy and Coin เนี่ยในการทำธุรกิจกับ Joy and Coin มาเป็นสิบ สิบปีเนี่ยให้คนอื่นได้ไหมคะ
ก็วันที่เราเขียนใบสมัครนะคะ ตรงนั้นเขาจะมีกรอกข้อมูลผู้รับผลประโยชน์ อยู่ที่ว่าเราจะกรอกข้อมูลใคร
ค่ะ
บางคนก็ไม่มีลูกก็มอบให้พี่ชาย หรือว่าพี่ป้าน้าอาอะไรก็ได้เขียนไปเลยค่ะ
อืม
แต่วันไหนถ้าเราแต่งงานเรามีลูกเราก็มาเปลี่ยนได้ตรงนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ สามารถเปลี่ยนแปลงได้
ใช่
แล้วก็จะมีให้เรากรอกก่อนว่าเราจะย่กผลประโยชน์ต่ออันนี้ให้ใครมันจะมีลำดับไหมคะพี่อ้อน
ใช มี ก็แล้วแต่ค่ะว่าเราจะมอบให้ใครมอบได้แค่สองคนอะไรประมาณนี้ ก็เขียนเข้าไปมีสองคนก็มอบให้สองคน
อ๋อ
สามารถรับผลประโยชน์ได้ค่ะ
อ๋อ อืม ดีมากๆเลยคุณผู้ชม
ตรงนี้
แล้วถ้าสามารถ คือถ้าสมมติว่าอย่างพี่อ้อนบอกเมื่อกี้ถ้าเรามีลูกและ มีสามีและ เราก็ไม่ต้องมอบให้ป้านะอาของเราแล้ว เราก็มอบให้ลูก
ใช่แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ค่ะเปลี่ยนแปลงได้อะไรประมาณนี้
ให้สามีได้ ใช่ อย่าลืมนะคะคุณผู้ชม ถ้าคุณอยากได้ดีทั้งตัวเอง เอาไปให้ลูกหลานอีก หรือให้พ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรคุณที่คุณรักนะคะ
อ่า
เราต้องเร่งทำตั้งแต่ตอนนี้แล้วนะตราบใดที่คุณยังมีชีวิตอยู่
ใช่
เราอยากให้คุณแบบสู้อะเนาะ หลายคนอาจจะท้อแท้หลายๆอย่างนะ อยากให้ เป็นตัวอย่างที่ดีอีกตัวอย่างหนึ่งที่เริ่มต้นด้วยสุขภาพตัวนี้
อา ค่ะ
ของคุณสามีเอง แล้วก็มีคนยื่น เขาเรียกว่ายื่นโอกาสเนาะเพราะอย่างที่เราคุยกันเมื่อวันอังคารที่แล้วที่พี่ออนบอกว่าที่เนี่ยแหละคือโอกาส
อะฮะค่ะ ค่ะ
โอกาสสำคัญที่ทำให้เราเจอสิ่งที่ดีๆแบบนี้ถูกไหมคะพี่อ้อน
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้มีอะไรอยากจะฝากคุณผู้ชมไหมคะว่าเราจะทำธุรกิจยังไงให้ประสบความสำเร็จ หรือคนที่ท้อทำยังไง
ก็คือธุรกิจนี้นะคะ ก็คือเริ่มจากตัวเรา
ค่ะ
ก็คือตัดสินใจแล้วก็เข้าศึกษา แล้วก็จงเชื่อ เชื่อในสิ่งที่คุณกำลังที่ตัดสินใจทำนะคะว่า คนอื่นเขายังทำได้ คนทุกคนมี หนึ่ง แขน สอง มือ หนึ่ง สะดือ สอง ขาเหมือนกันนะคะ
อืม
ไม่มีใครมี สอง แขน เอ๊ย ไม่มีใครมี สาม แขนสามตา
ค่ะ
ไม่มี ทุกคนมีเท่าเทียมกันหมด แต่อยู่ที่ว่าคุณจะกล้าตัดสินใจเข้ามาสัมผัสมันหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ ธุรกิจนี้ต้องมุ่งมั่นขยันเรียนรู้สู้อึดอดทนสำเร็จทุกคนแน่นอนค่ะ
ถูกต้องค่ะ หรือถ้าใครที่เราพูดกันว่า หรืออาจจะไม่ครบ สามสอง หรือว่าพิการหรืออะไรก็ได้อะคุณผู้ชม เราสามารถทำได้เนอะ
ทำได้ค่ะ เพราะใจค่ะ
ไม่ ใช่ มั่นใจมากๆเลย
อืม
ไม่ใช่ว่าคุณมีทุกอย่างครบ แต่คุณไม่อยากที่จะก้าวหน้าต่อไป มันก็
ค่ะ
ไม่ส่งผลดีต่อชีวิตและครอบครัวนะ คุณผู้ชมอยากฝากข้อนี้นะคะ เอาไว้เตือนสติให้ทุกคนเนี่ยสู้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะพี่อ้อนสำหรับวันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าอย่าลืมนะ
ค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะถามประเด็นนอกเหนือจากที่นัทถามไปโทรเข้ามาได้เลยนะคะ โทรมาตอนนี้ก็ได้ หรือว่าจะโทรหลังจากนั้นก็ได้นะคะ ประมาณห้ามเกินสี่ทุ่มเนาะ โทรเข้ามาปรึกษาได้เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หก หก ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เก้า หก หก ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง สาม นะคะ คุณผู้ชมโทรมาปรึกษาพี่อ้อนได้ตลอดเลยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว ยังไงต้องขอขอบคุณพี่อ้อนมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
แต่แน่นอนนะคะ คุณผู้ชมเราสามารถพบกันได้ใหม่นะคะ สำหรับรายการเจาะลึกความสำเร็จได้นะคะ ทุกวันอังคารเวลา สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่มค่ะ และวันศุกร์นะคะ ตั้งแต่เวลาเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งค่ะ ทางช่อง JCTV ค่ะ กล่อง พี เอส ไอ นะคะ ช่อง หนึ่งหนึ่งสอง จี เอ็ม เอ็ม แซด นะคะ ช่อง สองสามหนึ่ง ค่ะ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ซี ที วี ไทย ดอท คอม ค่ะ คุณผู้ชมวันนี้นะคะ เวลาของเราได้หมดลงแล้วนะคะ พบกับพวกเราได้ใหม่นะคะ น้องนัทแล้วก็พี่อ้อนต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ